เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ โอเคครับผมกาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม The Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Kha'Zix นะครับผม jungle ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ ก็ Kha'Zix ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้จะเป็น Kha'Zix ที่ออกตัวของ Storm นะครับผมเป็นไอเทมที่ได้รับการอัปเกรดจากอีเวนต์ตัวของ Hextech นะครับผมซึ่งจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยโอเคครับช่วงต้นเกมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่น่าจะให้ฟาร์มง่ายๆนะเพราะเลนล่างเราโดนกันถึงสี่ตัวครับและตัวอีฟลินนะเดินมานี้คนเดียวจะหวังดีเฉาะครับยังไงโอ้โหโดนตัวเซราฟินล็อกขาครับอดได้ kill เลยนะตัวเคทลินตอดเราแล้วโดนตัวของเซราฟินเราล็อกขาเหมือนกันโอเคแต่ว่ารอดออกไปได้ครับฝั่งเราต้องถอยมาก่อนนะไม่มีคนยืนแทงให้แล้วเลือดเพื่อนไม่พอด้วยโอเคครับมังกรตัวแรกเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะตัวของมังกรดินนะเดี๋ยวผมแอบไปเนียนคนเดียวน่าจะได้เดี๋ยวปล่อยลูกบอลนะผมตรวจเช็คไปว่ามีใครบ้างโอเคแต่มันจะไม่เนียนตรงที่ฝั่งตรงข้ามเปิดบอร์ดมาเนี่ยแหละโอเคแต่ว่าตัวอีฟลินเนี่ยเข้าตัวของรีไปแล้วนะเพราะนั้นเราต้องเปิดมังกรแล้วครับผมเพื่อนเรากำลังโซนให้อยู่ผมเอาคนเดียวไหวครับแล้วตัวของไพรเก็บตัวของเคทลินไปได้แล้วตัวของเซราฟีนเดินหลุดตรงนั้นคนเดียวไพรดึงโดนไหมไม่รู้แต่ผมก็โดดไปดักแล้วโอ้โหเชื่อใจไพรมากนะเดี๋ยวกดประตู Hextech warp ไปเลยโอเคไม่ต้องไปเลยครับตัวของอีฟลินได้ตัวของมินิกเป็นที่เรียบร้อยก็งานนี้มีเวทครับตัวอีฟลินนะพยายามแบบจะ gank ตัวของทีโมครับเพราะฉะนั้นนะป่าเจ้าเป็นของข้าครับเวททุกอย่างครับผมแล้ว buff ฟ้าก็เกิดครับขอแล้วกันนะ buff ฟ้าของเจ้าเนี่ยตอนนี้คือ buff ฟ้าเรายังไม่เกิดครับปลอดภัยหายห่วงครับผมโอเคแล้วเบิดตัวของอีวลินจะมาตรงกลางแล้วครับผมจังหวะนี้ฆ่าตัวของซิกไปได้ไหมไม่ได้ครับตัวของซิกรอดไปได้แต่ว่าป้อมแตกนะครับผมโอเคแต่ตัวของไดนาก็ถูกฆ่าไปผมดักตัวอีวลินตรงนี้เดินมาไหมไม่มาเรา warp กลับบ้านนะเฮ้ยแต่ว่าเลนล่างเราก็เอ้ยโอเคอีวลินมาเดินมาตรงนี้พอดีครับโอเคเราเห็นเราเห็นเราเห็นเราสะกดรอยตามครับสวมรอยแบบว่านักฆ่านะและตัวของเซราฟีนครับผมใกล้ตายนะไม่ยอมกลับล่าอีฟลินได้เซราฟีนเฉยเลยครับผมได้มาหนึ่ง kill ตัวของอีฟลินนะพยายามจะเข้าไปเอาเพื่อนเราในป้อมแต่เอาไม่ได้ครับโอเคโดนตัวของซิกมาปิดเดี๋ยวผมกระโดดดักตรงมังกรเลยแต่ว่าโดนเพื่อนเราฆ่าไปก่อนนะครับผมก็เมื่อกี้ไม่น่าจะรอดนะเพราะผมโดนแต่ว่าโดนผมดักทางด้วยโอเคครับผมป่าตัวเองไม่มีให้ฟาร์มนะขอฟาร์มตัวของป่าอีฟลินไปก่อนแล้วกันนะนกตัวนี้ก็ขอกินแล้วกันนะเดี๋ยวไปดูตรง buff แดงซิมีหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวอีโวก่อนนะไว้แบบว่ากระโดดหนีอะไรอย่างนี้นะผมกดไปกระเด้งไปเลยครับโอเคเอ้าแล้วโอ้โหกระโดดมาเกิดพอดี กระโดดมาเลยวันนี้แบบนี้ก็มันหมายความว่าวาสนาเราตรงกันครับผม buff แดงต้องเป็นของเราแล้วแหละเวลาอีฟลินมาอือแต่ผมสมัยวืดว่ะชิบหายละโอเค แต่ว่าผม burst เขาตายอยู่นะโอเคมีตีอีกรอบหนึ่งไดนามา กระโดดปาดกระโดดทีครับผมนี่ไงกระโดดปาดกระโดดหนีแล้วก็แฟดอีกหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ยังไงตัวของทีโมเก็บตัวของไดนาไปได้แล้วตัวของอาคารินะเปล่าว่าปา skill สามไม่โดนตัวของทีโมพยายามจะล่อให้นะให้อาคาริโดดมาหาผมแต่ว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะจังหวะเมื่อกี้ก็เลยแบบเลือกที่จะโดดถอยออกมาก่อนโอเคครับผมตัวของซิกเก็บตัวอาคาริไปได้ครับสวยครับผมโอเคมี buff ฟ้าด้วยแต่ว่าอีฟลินเหิมเกิมเลนล่างเกินไปหน่อยนะเพราะฉะนั้นฮะจะต้องถูกลงโทษโดยการขโมย buff ฟ้านะผมขอกินละกันนะ buff ตัวนี้ครับพยายามกดไม่อีฟลินเกิดนะเพราะถ้าเกิดอีฟเกิดเนี่ยอือหือจังหวะเนี้ยถ้าเกิดอีฟเกิดนะครับผมเขาจะสามารถไล่ kill เพื่อนเราได้นะโอเคก็เก็บไปได้แล้วเพื่อนเราก็ซ้อนสวยด้วยตัวของเซราฟินอุบิชิบหายแล้วตัวของไดนามาปิดหลังโอเค อาดาไดนาก็ไม่กล้าเข้านะแต่เพื่อนเราเล่นลึกเกินครับช็อตนี้โอเคผมเดินพลาดเข้ามาแล้วว่าไดนาปิดหลังผมแล้วป่าสวนแต่ว่า skill สองไม่โดนครับผมผมต้องกระโดดหนีแล้วจังหวะนี้โอเคจบแล้วครับผมโดนคิดลิน ulti ใส่แบบนี้ไม่มีคนบังให้ครับโอเคครับผมเพื่อนเรารอดมาได้นะตัวของทีโมก็ดีนะไม่ตายหมดสามตัวอูแล้วตัวของซิกมาช่วยสวยครับปาระเบิดเมื่อกี้ครับตัวของเคทลินมีดุ้งฮะโอเคจบครับโดนเหยียบกับดัก โอเคครับมังกรตัวที่สองครับมังกรน้ำแข็งนะเพื่อนเราก็มาโซนเอากันแบบพร้อมเพรียงนะแล้วว่าฝั่งตรงข้ามก็เดินมาไปที่เรียบร้อยตัวของไดนาเปิดแล้วแบบไม่รอใครโอเคได้ตัวมังกรไปที่เรียบร้อยแต่ผมโดนล็อกขาว่ะแต่ก็ยังดีนะกระโดดออกมาได้ครับเกือบตายครับผมโดนไปกับเกินครึ่งหลอดนะเมื่อกี้โอเคยังไม่มีอะไรเราก็ฟาร์มไปก่อนนะโอ้โหพูดว่าไม่มีอะไรแป๊บๆครับบวกกันอีกแล้วกระโดดขย้ำครับตัวของไดนาไม่รอดโอ้โหเลเซราฟีน ulti สวยมากจังหวะนี้แล้วผมกระโดดมาครับ spell ไม่พร้อม skill ไม่พร้อมตายครับผมไปยืนเหวอหน้าตีนเลยครับผมโอเคแต่ว่าช็อตเมื่อกี้นี่คือต้องยก เอ็ม วี พี ให้เซราฟีนเลย ulti สวยจริงนะถ้าเมื่อกี้ผมไม่โลกนะผมว่าน่าจะเก็บได้หลายตัวอยู่ โอเค ตอนนี้ผมก็มีตัวของ Storm แล้วนะครับผมก็การตีของผมเนี่ยจะแรงขึ้นจาก passive บวก critical จาก item Storm นะครับผมกระโดดเข้าไปปาดครับเฉาะแตกไปหนึ่งทีครับผมตัวของอีฟลินครับผมโอเคเฉาะไปเหลือกระจิ๊ดหนึ่งโดน smite ครับ double kill ไปอาคาริ ulti มาแต่ skill สามไม่โดนนะก็เลยรอดออกมาได้ครับไม่มี buff แดงครับผมแต่ว่ามีตัวของแรปเตอร์ครับเอาหมดครับผมไม่ว่าหลุมเล็กหลุมใหญ่เราเอาหมดนะครับผมเมื่อกี้ตัวเซราฟินเหมือนจะเดินมาแต่ก็ไม่เดินมานะถ้าเดินมาเมื่อกี้ผมกระโดดปาดได้อยู่นะแค่ buff แดงมันไม่พอนะต้องเอาตัวของ buff ฟ้าด้วยนะถึงจะถูกนะครับผมและตัวของบารอนนาชอเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับอาคาริเดินมาตรงนี้คนเดียวโอเคแต่เขาไม่ได้เดินมานี้ครับผมไพ่ดึงโดนไหมไม่โดนนะฮะ โอเคเก็บปูก่อนแล้วเพื่อนเราไปโดนตัวของไพอ่ะไพโดนตัวของอีฟลินเก็บไปแล้วครับจังหวะนี้มีใครเดินหลุดมาไหมตอกแตกตอกแตกตัวของอีฟลินครับผมเมื่อกี้ใกล้ตายนะผมคิดว่าเขาจะยืน warp ตรงกลางๆป้อมนะครับผมผมอาจจะกระโดดเข้าไปเก็บเขาได้ครับกระโดดเข้าไปฟึบไม่เห็นนะครับผมแล้วตัวของเซราฟีนจังหวะดีครับผมฆ่าอีฟลินนะครับผมได้ตัวเซราฟีนอีกแล้วครับเหมือนตอนเลนล่างเลยครับผมล่าอีฟลินได้เซราฟีนนะเซราฟีนนี่ตัวตายตัวแทนอีฟลินหรือเปล่าเนี่ยโอเคครับผมช็อตนี้ก็ ตาสองแรกหนึ่งครับถือว่าคุ้มอยู่เดี๋ยวเราไปช่วยทีโมดันซะหน่อยละกันนะโอเคทีโมดันแตกไปที่เรียบร้อยแล้วเราทำอะไรครับเวทแล้วกันครับไม่รู้จะทำอะไรครับผมเวทไปให้หมดครับเวทไปให้หมดครับอย่าให้เหลือนะอย่าให้อีเวลินได้มีที่ฟาร์มนะครับผมเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับผมอีเวลินน่ากลัวมากนะไล่เก็บฝั่งเราแบบตัวแตกเลยนะครับผมโอเคเก็บครับผมวอร์ซอมบี้มาเอาอะไรโอเคมี buff แดงอยู่ครับเอา buff แดงก่อนนะตอนแรกว่าจะไม่เอานะแต่ที่ทีเอาดีกว่านะครับผมโอเคตีไปตีไปมังกรตัวที่สามครับมังกรไฟนะฝั่งตรงข้ามมากันพร้อมหน้าพร้อมตามากๆฝั่งเราก็พร้อมเหมือนกันแต่ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเดินหลุดครับผมอีเวลินแฟดไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคอีเวลินจะตายครับฝั่งตรงข้ามโดนระโปกหนักมากครับและตัวของไดนาเข้ามาหลุดตรงนี้คนเดียวพยายามจะมาอ้อมแต่เพื่อนเราเพื่อนฝั่งตรงข้ามนะตายกันไปหมดแล้วครับตายเป็นที่เรียบร้อยตัวของไดนานะโอเคช็อตนี้คือถือว่าทำสวยอยู่นะแล้วไดนาเนี่ยเขาพยายามหาจังหวะเล่นให้ทีมอยู่นะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามดันพลาดนะโดนผมเปิดกับตัวของซิกปานตีต่อเลือดไปก่อนเลยไม่พร้อมนะและตัวของอีฟลินครับก็โดดมาเหยียบเห็นแบบนี้หัวขาดครับโอเคตัวของเคสลินครับไม่น่ารอดครับตัวของเซราฟีนไปอีกหนึ่งตัวครับ triple kill ต้องมาครับกดตัวทองเหรอจ๊ะอือหือแล้วแฟดหลบออกไปจังหวะนี้ยิงครับผมแต่ว่าบีโร่โอ้โหผมโดนป้อมยิงสองทีจะตายโอ้โหโดนตัวเซราฟีนปา skill สองมาจะตายครับโอเคยังกระโดดครับแต่ว่ากระโดดไม่ถึงนะกระโดดปาดไม่ได้ตายครับโดนป้อมตีนะเล่นอะไรของจู่วะเนี่ยโอเคแต่ว่าเพื่อนเรานะเก็บ ace ไปได้ครับผมก็เป็นช็อตที่ค่อนข้างคุ้มนะถึงแม้ผมจะตายโง่ไปหน่อยก็เถอะ จังหวะนี้ครับผมบารอนนาชอน่าเอามากๆนะผมเปิดเลยแล้วกันนะผมว่าเพื่อนคงน่าจะรู้งานอยู่ครับโอเคเพื่อนเราทุกคนเดินมากันหมดแล้วนะฝั่งตรงข้ามยิ่งเงียบกริบครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าเป็นจังหวะที่เข็มขัดยาวครับผมเข็มขัดยาวก็เกินคาดนะครับผมอือหือไม่ต่างจากเข็มขัดสั้นเท่าไหร่นะครับผมเล่นทุกคลิปครับมุกนี้ช่วงนี้ติดนะโอเคมี buff แดงครับจังหวะนี้กระโดดไปเอาครับโอเคฝั่งตรงข้ามน่าจะปล่อย buff แล้วล่ะน่าจะปล่อยจอยแล้วก็คือแบบว่ากันไม่ได้ครับก็คือถ้าเกิดเข้ามาก็โดนผมปาดตัวแตกอะโอเคแล้วจังหวะนี้ครับผมฝั่งตรงข้ามมีตัวใกล้ตายครับและเคทลินนะกระโดดนิดนึงนี่ไงหลุดระยะครับผมกระโดดหัวขาดกับตัวของอาคาริกระโดดมาครับโอเคหายไปไหนแล้ววะอาคาริโอ้ไวปานวอกเลยนะครับผมโผล่แป๊บเดียวหายไปแล้วครับผมแต่ว่าค่าตัวของไพ่ไปได้ด้วยนะแต่ว่าเรามีตัวของทีเฮกอยู่กับทีโมขี่ทีเฮกอยู่กับดันป้อมครับดันป้อมไปป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมไปดันทางด้านเลนกลางต่อก็ดีเหมือนกันนะโอเคฝั่งตรงข้ามนี่ถ้าเดินแบบว่าเดินหลุดมานิดนึงผมกระโดดปาดหัวขาดได้เลยนะอย่างเช่นช็อตนี้เป็นต้นครับผมมาดีมาอือหือปาดขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งทีครับผมนี่ไงปาดแรงขนาดนี้ใครจะสู้ครับผมปาดก็แรงตีปกติก็แรงนะก็คือแบบออกตัวของ Storm มาเนี่ยมันทำให้ตีติด critical ได้นะแล้วก็ออกตัวของ Collector ก็จะทำให้ตัวของ Kha'Zix เนี่ยมีอัตรา critical อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยแบบว่าตีเผื่อมีโอกาสติดคีได้อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวกระโดดครับผมโชว์ double jump ไปหนึ่ง step ครับตัวของอีฟลินครับผมตานี้คือโดนยับมากๆนะคือปล่อยให้เกิดไม่ได้ครับต้องกดให้หนักจริงๆอีฟลินเนี่ยถ้าเกิดตาเนี่ยปล่อยให้เขาเกิดขึ้นมาทีมเราตัวแหกกันหมดแน่นอนครับผมก็เลยต้องเล่นหนักหน่อยนะสำหรับแมตช์นี้ก็ จี จี ดับเบิลยู พี ครับผมจบไปแล้วนะโอเคครับผม เอ็ม วี พี ไปครับตานี้ สิบสอง kill นะครับผมตายสามช่วยห้านะครับ ก็เป็นสายสายหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะ ตีแรง skill แรงนะครับผมลองเอาไปเล่นกันได้นะ แต่ว่าอาจจะตัวบางนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดเกมนำๆเนี่ยผมบอกเลยไล่ปาดตัวบางๆนี่แตกหมดนะ ตีปกติติดคีแบบ surprise motherfucker ฝั่งตรงข้ามมากๆนะครับผมก็ damage อาจจะอยู่ที่ สอง นะ ก็ซิกทำ damage เยอะกว่าเรานะตานี้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมหรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเติมตัวของ LOL WildRift หรือเกมอื่นๆนะครับผม อาร์ วี อะไรพวกนี้เนาะแล้วไม่รู้จะเติมร้านไหนแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay นะครับผมสปอนเซอร์รายหลักของผมนะครับผมก็ผมมี Code ส่วนลดให้ด้วยนะรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description เลยนะครับผมลองไปเติมกันดูได้นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย